สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube หญิงเฟรนช์นะคะ และแล้วผัดผักบุ้งหมูกรอบของเราก็เสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่กระทะค่ะ อยู่ในหม้อนี้สามกระทะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งกระทะรวมเป็นสี่กระทะนะคะ ตอนผัดเสร็จใหม่ๆเขียวน่ากิน ตอนสัตตอนผัดเสร็จใหม่ๆเขียวน่ากินใช่ แต่พอทิ้งไปความร้อนเริ่มคลายตัว ผักบุ้งก็เริ่มดำ เป็นกฎธรรมชาตินะคะ <laughs> คุณดูหมูดิฉันนะ เห็นไหมคะว่าเหลือแต่มันกับชิ้นหมู หนังหมูกรอบหายหมดเลยค่ะ <laughs> มีคนเอาหนังหมูกรอบไปกิน เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ก็เนื้อสามชั้น หนังหายค่ะ เหลือแต่มันกับหมูเนี่ย มีคนเอาไปกินค่ะ <laughs> อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย และแล้วเราก็เก็บใส่กล่องค่ะ กล่องนี้เข้าช่องแช่แข็งได้นะคะ กล่องนี้เข้าช่องแช่แข็งได้ กล่องนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ เดี๋ยววันหลังจะคุยในคลิปต่อไป กล่องนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ เก็บใส่ ทำเสร็จแล้วรอเย็น แล้วก็ใส่กล่องค่ะ ใส่กล่องเสร็จแล้วก็เข้าช่องแช่แข็งค่ะ อู้อูอู้อูอย่าเปื้อน อย่าเปื้อนไม่อยากเช็ด เนี่ยเห็นไหม เหลือแต่มันกับชิ้นเนื้อ หนังหาย <laughs> หนังหายเกลี้ยง มีคนชอบกินหนังหมูกรอบ เขาเอาไปกินหมดเลยหนังหมูกรอบ กล่องนี้กล่องใหญ่เลยนะคะ เก็บได้เยอะเลยนะกล่องนี้ ชอบกินผักมากกว่ากินหมู แต่จะไม่ใส่หมูเลยก็ดูกระไรอยู่ ใส่ได้อีกหน่อยกัน เดี๋ยวน้ำค่อยใส่ทีหลัง ใส่เนื้อไปก่อนแล้วน้ำค่อยมาใส่ทีหลัง กินคนเดียวนะคะเนี่ย ลูกผัวไม่กินด้วยนะ เพราะว่ามันเผ็ด พ่อลูกเขาไม่กินเพราะว่ามันเผ็ดไง ผักบุ้งเหี่ยวเหลือนิดเดียว เดี๋ยวต้องรีบเอาผักบุ้งไปปลูกใหม่ ปลูกใหม่ไว้กินอีก หมูเยอะจังอ่ะ ชอบกินผักมากกว่ากินหมูอีก แต่หั่นหมดแล้วก็ใส่หมดเลย ไม่อยากเก็บเพราะเอาออกจากห้องแช่แข็งแล้ว อันนี้เดี๋ยวไว้ใส่น้ำ หมูเหมือนจะเยอะกว่าผักด้วย <laughs> ถูกใจพริก มีพริกขี้หนูอยู่ด้วย โอ้ยอย่าหล่น อย่าหล่น อย่าหล่นจะอย่าหล่น พริกหล่นมาเม็ดหนึ่ง ป๊าด เชื่อไหมคะวันว่าหม้อนี้ผัดสามกระทะนี่นะคะ หม้อนี้ผัดสามกระทะสรุปแล้วว่าหนึ่งกระทะได้หนึ่งกล่องเองเหรอ ป๊าด เนี่ยหนึ่งกระทะนี้ได้หนึ่งกล่อง แสดงว่ากล่องนี้ไม่ได้เล็กเลยนะ กล่องนี้ไม่ได้เล็กเลยนะเนี่ย มีปริมาตรบอกไว้ไหม ป๊าด หาไม่เจอปริมาตรกล่องหาไม่เจอ ก็เนี่ย ผัด ผัดผักบุ้งหมูกรอบหม้อนี้สามกระทะใส่ได้สามกล่องคุณพระ แสดงว่าหนึ่งกระทะต่อหนึ่งกล่อง โอ้โห ได้เวลาใส่น้ำแกง อร่อย ได้เวลาใส่น้ำแกง อ่ะค่ะ สรุปแล้วกระทะหนึ่งกระทะต่อหนึ่งกล่องจริงๆ อันนี้เหมือนน้ำจะน้อยแบ่งให้อีกหน่อยหนึ่ง โอเคให้อีกหน่อยหนึ่งสิ โอเค โอเค อันนี้เย็นยังเพิ่งจะผัดเสร็จ โอ้ยหนึ่งกระทะต่อหนึ่งกล่องคุณพระได้แค่นี้ นี่เห็นไหม อร่อย อืม อืม ข้างล่างไม่โดนลมยังไม่ยังไม่ดำยังเขียวอยู่ ยังร้อนอยู่ ฝา อันนี้ฝาของอะไรเอ่ย ฝาเมลอน ฝาเมลอนก็เอาเมลอนมาใส่ มีไหมจ๊ะเมลอน เบอร์รี่ ไม่มีช่างมันเถอะอะไรก็ใส่ไปเถอะ รออีกนิดนึง ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสอ่า นี่นะคะ ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสอีกอ่าสิบนาทีตีหนึ่งนะคะ ตีหนึ่งนะคะไม่ใช่บ่ายโมงนะคะสิบนาทีตีหนึ่งนะคะเนี่ยคุณดู วิถีคนไทยในต่างแดนค่ะ <laughs> คุณดูนะคะเนี่ย หนึ่งกระทะ ต่อหนึ่งกล่องนะคะ แสดงว่ากล่องนี้ไม่ได้เล็กเลยนะเนี่ย ดูดูสิเนี่ย หนึ่งกระทะ หนึ่งกระทะ ต่อหนึ่งกล่องนี้ค่ะ เนี่ยไม่ได้เล็กเลยนะเนี่ยผัดไปสี่กระทะเนี่ย นี่ได้สามแล้วนู่นอีกหนึ่งโอ้สุดยอดเลยเนาะเนี่ยดูสิ ที่ทำมาทั้งหมดนี้ก็เข้าช่องแข็งนะคะ เก็บเข้าช่องแข็งหมดค่ะ ไว้ให้เราได้มีกินนะคะ จน หมดสิ้นฤดูหนาวค่ะ เพราะฤดูหนาวเนี่ย ผักพวกนี้ เราต้องเคลียร์สวนหมดเลย ผักพวกนี้จะไม่มีอยู่ในสวนแล้ว เพราะฉะนั้น ตอนนี้มีก็ทำค่ะ ทำแล้วก็เก็บเข้าช่องแข็ง เพราะตอนช่วงหน้าหนาวเนี่ย ถ้าไปซื้อมันจะแพง ทำแล้วเก็บเข้าช่องแช่แข็งไว้ ยังร้อนอยู่นิดหนึ่ง หล่นเลย โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อร่อย ใครที่ดูคลิปอยู่ก็ช่วยรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่า ช่องนี้เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ เพิ่งจะว่างมีเวลาทำช่วงโควิดนี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ